เอ้ยใครไปม็อบมาระวังนะเว้ย ไอ้พวกที่ชอบแลบลิ้นน่ะฮะไอ้พวกแถลงข่าวแล้วแลบลิ้นน่ะระวังนะเว้ยไปอยู่ใกล้ๆม็อบอ่ะไปอยู่ใกล้ๆคางคกระวังโดนยางคางคกโดนสารพิษคางคกแตะลิ้นเข้าไปนี่แม่งลงไปยันกระเพาะเลยนะติดตัวมึงเลยนะมึงจะติดเชื้อนะ ระวังติดเชื้อนะไอ้พวกแลบลิ้นชอบเวลานั่นแลบลิ้นปิ้นตานะ มึงอย่าเข้าไปม็อบนะถ้ามึงเข้าไปไอ้ห่าไอ้คางคกมันพ่นพิษขึ้นมานะลิ้นมึงไปโดนเข้ามาโดนน้ำเชื้อโดนสารพิษจากคางคกขึ้นมาเนี่ยอย่าเข้าใกล้ม็อบนะอันนี้กูเตือนไว้ เป็นนักการเมืองอ่ะ มีวุฒิภาวะด้วยแยกแยะให้ถูกไม่ใช่ผ่านก็ไปทั่วนะทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎหมาย ไม่ใช่ว่าทำทุกอย่างเพื่อจะเอาชนะทั้งที่รู้ว่าผิด อย่าไปแลบลิ้นทั่วไปล่ะ เวลาแลบลิ้นนะอย่าไปใกล้คางคกเดี๋ยวโดนยางคางคกเชื่อกู